สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมมายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ วันนี้อ่าเดินทาง ผ่านมา เนาะมาพ่อ เซียนขาดปัดพี่น้อง มาเจออยู่ ระหว่างทาง เนาะ กำลังจะไปหาเพื่อนนั่นแหละ ได้ยินข่าวว่า มีเลขเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะปล่อยมาตั้งแต่ตรงวันแล้วล่ะพี่น้องพี่น้องจับได้บ่ ชุดต่องวด ชุดต่องวดหางเดียวเม็ดเดียว เพิ่นให้ห้าสองศูนย์ สามตัวครับห้าสองศูนย์ อ่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเส้นขาดปัด อ่ามือนี้มีที่เด็ดพี่น้องมีตัวเลขมาเพิ่ม ว่าตัวนี้อย่าลืมเด็ดขาดครับผมจะเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เก้าศูนย์คือเก้าศูนย์ไม่บ่
เก้ามาล่างหลักหน่วย
บ่ไปนักหน่วยครับก็นักหน่วยสามงวดอยู่หันมันหลักสิบเจ็ดแปดนะมันมาให้มาเจ็ดมัน
อืม
เราเจ็ดแปดเด้มาไปซื้อซื้อหก
เอา
ไปซื้อเงินหกเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดแปด
เอาพี่น้อง
อ้าวสวัสดีค่
อ่า
อ่า
ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับผมอ้าวสวัสดีทั้ง
อ่า
อ่าทีมงาน
พ่อโดยบังเอิญพี่น้อง
ครับ
อืม
เจอโดยบังเอิญ
เมื่อนี้เบรกเอียดเต็มที่
เออ
เบรกหัวซักบ่
เบรกหัวซักเลย
เออ
ว่ามันเฮ็ดอีหยังที่เห็นดอก
อืม
ถ้ามันจะซื้อลอตเตอรี่แผงไง
เออ เออว่ามันเอาลอตเตอรี่มาที่เห็นดอกว่าใส่รถพ่วงข้างมาบ่ซั่นว่าปัดโธ่ซั่นว่าบ่ได้แท้มันขาดปัดกันเลย
เออ
กระจายได้พออีกดิ
เออ
อ่าเดี๋ยวยินแต่ว่าอย่าลืมเด็ดขาด
อืม
อืม
สามตัวนี้อย่าลืมลงให้เด็ดขาด
เออ
อย่าลืมลง
ชุดต้องอัดปล่อยตัวไหนก็มา
ตัวใดบอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ห้าสองศูนย์แหละ
ห้า
ห้าสองศูนย์
สองศูนย์
โอ้มันคือออกไปแล้วเมื่อวานเนาะ
ถ้าถ้าผู้ใดมักลักร้อยสอง
อืม
ก็เป็นสองห้าศูนย์บ่ บ่แม่น
เออของเพิ่นบ่ต้องเป็นเป
สองศูนย์เองกันสองศูนย์เองกัน
เออ
ฮะ
บ่ดิ
สองศูนย์เองกัน
บ่ดิลักร้อยเพิ่นให้สองกับห้าเด้
อืม
อ่า
สองกับห้าเนาะ แสดงว่าเลขอ่ะ
อ่า
เลขศูนย์มันอยู่หลักหน่วย
อ่า
ดิ
ไม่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  ไม่ไม่ เห็นปะ
จำได้บ่พี่น้องเพิ่นปล่อยตองวดมากก็
อืม
นี่มันนี่ไหมใหญ่
ห้าสองศูนย์
ครับ
เห็นไหมเก้าศูนย์ป่ะ
อ่า
อืม
มันออกเก้าศูนย์ป่ะ
อืม
อืมศูนย์กับสาม มันออกกันหกศูนย์สามป่ะ
อืม
มันนี่เหนียว
อืม
มันศูนย์สามกับศูนย์ไม่ใช่
อืม
มันออกกัน หกศูนย์สามป่ะ
โอ้ลมพัดมาเย็นไว้ๆพี่น้องเอ้ยอืม
หกศูนย์สามใหญ่ป่ะศูนย์สามมันนี่
อืม
เศร้า
นี่สองกับศูนย์ป่ะ
อ่า
มันมากกันบ่ทำมากกัน
สองกับศูนย์
ทำสองร้อยร้อยไป
ของหลักร้อยหลักร้อยไป
เออ
เอาฟังคักๆครับ
อืม
อันนี้อันนี้เก้ากับศูนย์มันก็ศูนย์ตรงๆอยู่
อืม
เออ
อันนี้กันนี่นี่ศูนย์กับสามเหมือนกันบ่มันออกศูนย์
อ่า
อืม
หกสามบ่
อืม
เออโอ้
มันศูนย์สามตัวเก้าอีกไง
อืม
อืม
มันออกหกศูนย์สาม
อ่า
หกศูนย์
อืม
มันสองกับศูนย์นี่มันสองกับศูนย์มันสองหาศูนย์บ่
สาม อืม
อืม
อันนี้ไปได้เห็นเป็นนี้ไปได้คือเป็นตัวนี้เท่านั้นสองแปดศูนย์
นี่ไปได้คือมาทำนี่
สองแปดศูนย์นั่นนี่ไปได้นะ
โอ้ข้ามันนี้
อืมนี่ไป
มันต้องมาตัวนี้
นี่นี่จากหาสองศูนย์นี่บ่
เออมันออกมาสองแปดศูนย์เท่านั้นได้
สองแปดศูนย์
ที่บอกอย่างที่บอกที่อันก็หกเก้าที่
อ่า
เนี่ยก่อนมันออกศูนย์เก้าล่างบ่
อ่า
ศูนย์หกสามบนบ่
อ่า
วันนี้มันเขาจะได้ค่ายบ่เป็นยังตามมัน
อืม
มันงวดอันหกศูนย์สามมันออกสามตัวเลยดิ
หกจุดสาม
อืมมาหนึ่งเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดล่าง
โอ้
วันนี้เก้าหกเก้าตัวเดียว
อืม
อืม
ปะโท
เก้าหกเก้า
เก้า
มันเขาไม่เก้าไทยเก้าไทยพอดีบ่เก้าศูนย์ในบ่เก้าศูนย์นะ
เออ
อืม
ตัวเดียวมาตาย
เออเก้าตัวเดียว
เก้า
หางหางวันนี้หางวันนี้หางวัน
เก้าตัวเดียว เก้า
หางวดติด
หางวันเออ
ตัวเดียว
โอ
โอ้้
มันมาเก็ตหางวันมาเก้า
อืม
อืม
มันมาละ
อืม
เนี่ยเก้าเก้ามาล่าง
ตัวเดียวมาแล้วหางวดติดพี่น้อง
เก้าศูนย์เก้า
เออ
รอบนี้มาเก้า
เก้าล่างเนี่ยแล้วมันเก้าศูนย์ไหนบ่
อืม
ต้องไปล่ามาแล้วพี่น้อง
อ่า เอาเก้าศูนย์ก็ให้มาต่องวดแล้วต้นนี่
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งต้นนี่
มันมันเก้าตัวเดียวกันเลยนี่บ่เออ
อ่าอ่า ชุดต่องวดก็เก้า
อืม
เก้าเก้าล่างมา
ศูนย์
อืมแม่นแม่น
เนี่ย
อืม
ทุกอย่างแล้วหน่วยหลายกว่า
อ๋อ
ส่วนมากมาหลักหน่วย
เออตัวนี้มันหน่วยหลักหน่วยบ่
อืม
อืม
อืมโอ
อื
้
ม
แต่หลักหน่วยศูนย์เก้ามันมานั่นน่ะ
อืม
อืม
อ่า
โอ้คันรักน้อยนี่ศูนย์เก้าเลย
อืม
อืม
อ่า
เอา
ฟังคักๆครับ
ถือว่าเพิ่นจะมาย้ำให้อีกพี่น้อง
อืม
ถ้าหลุดจากหาสองศูนย์นี่ละ
สองแปดศูนย์
เป็นสองแปดศูนย์พี่น้องอันนี้เขาจะกระชับลงมาอีกแล้วรอบนี้เพราะไม่ได้เอาแผ่นนั้นมา
โอ้
เออ
มาเบียงเบียงเบียง
อ่าเป็น
อืม
มันจะมาบนบ่
บุญตัว
สองแปดศูนย์ถ้าหลุดจากตัวนั้นมาผู้ใดว่าหาบ่ได้พี่น้องลองหันมาเมืองตัวนี้
อ่า
เออ สอง
ตัวนั้นว่าดังหลายกระได
โอ้
โอ้มันเล่งมาทางทางไหนอีกเนาะบาทนี้เนาะ
เออ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม
นี่ไม่ใหญ่ใหญ่
อืม
ว่า
เก้าหารเก้าหารบ่เก้า
เออ
ห้าเก้าห้า
หาเก้าหาเก้าหาบนบ่แต่แฟนที่มันออกตัวเก้ากับแปดศูนย์บนเนาะนั่นน่ะ
อืม
โอ
อืม
นั่นตัว
้
อืม
นั่นแหละด้วยเท่านี้นี่เท่านี้แหละ
อืม
นี่นั่นแหละ
เอาสองห้าศูนย์คือชุดเอ่อ
ตองหมด
ห้าสองศูนย์คือชุดต่องวด
อืม
อ่ามันมีตัวกันตัวร่องได้พี่น้องบ้าง
ถ้าผู้ใดว่าหายาก
อ่า
หายากแล้ว
อืม
หาบ่ได้แล้ว
เพิ่นว่ามันสิรุดมากก็สิเป็นเป็นไปได้คือสองแปดศูนย์บ่
เออ
เป็นเป็นแปดสองศูนย์บ่ได้ตัว
อ่า
เขาสองตัวอย่างมันเนี่ยล็อกไว้ดิมันมาละเออ
โอ้สองละ
แล้วมันมันมาถือตัวไปตัวอย่างเนาะ
เออ
อืม
ถ้าเป็นได้
อันอันจังไหนจังไหนก็ว่างได้ก่อน
คันที่ว่าสองหันมาสองมันมาเนี่ยบ่หันมาสองมันล็อกถ่ายมาสามศูนย์เป็นเป็นหนามันก็ตัวถือเก่าสามตัวศูนย์สาม้
โอ
อ๋อ
ตัว
ตัวเดียวคือเก่า
แปดที่นั่งไปรถพี่น้องเพิ่น
มันถือก่อน
เออ
บ่แม่ตัวเราเลยไหม
ว่า อืม
อ่า
อืม
นอนทับบ่รถ
สามตัวตัวเราก็จะเนาะ
ที่เนี่ย
เอาเลขหามันง่ายหนีดิ
อง
บ่ไปที่ว่าศูนย์เป็นหลักร้อยเห็นบ่สองมาแทนกันที่ไปที่ว่าเห็นนะ
เออ
อ่า
แต่ตัวนี้อยู่ข้างหน้าตัวนี้ข้างหลังเห็นนะมันก็ตัวถือก่อนตัว
โอ้
อ่า
เราก็ลอยไปถือตัวแปดพันเก่าเนี่ย
โอ้
เออเอาไปยังตีเออ
นี่แหละ
หมุนแปดตลบ
นี่ละนี่ละเป็นมากนี่ละเก้าหกเก้านี่ละนี่ละที่เรา
เออ
อื
ฟังอย่างไรละมากทีละมันไม่
ม
เออ
ทางว่าเราเนี่ยมันถึงมันนี่ละ
อ่ามีบนมีลางเพิ่นคำนวณตามสูตรมาพี่น้องสถิติ
อืม ยังมันออกศูนย์หกสามนี่ตัวสองบ่นี่ก็หกศูนย์สามบ่นี่มันหกเก้าหกนี่ง่ายเห็นบ่แบบนี้ละ
อืม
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 เห็นมันนี่ก็ถือเลขไทยเราเพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปเจ็ดเจ็ดมาเจ็ดมันออกเจ็ดแปดล่างสิดอก มันไม่เป็นบนออกตัวเก่านี่เราคล้องเก่ามันนี่นะนี่แหละนี่แหละ
อืม
อืม
เก่าเก่าเท่านั้นแหละ เขียนไว้เท่านั้นแหละลงไป
เอาตัวกันเก้าหกเก้า
ตัวกัน
บ่กันแล้วซื้อซื้อเลยแล้ว
เป็นจริงอีกแล้ว
โอ้
หรือ
ซื้อเลย
บอกกันนะทื่นเลย
บ่เป็นตัวกันนี่ของแท้ได้สิ
เอามันมาหกกับหนึ่งมาบนนี่เอาหกแล้วนะ
ที่
เออถ้าหลุดจากอันนี้ คือหมายถึงว่าเพิ่นสิเอาสามตัวแตก
โอ้
มันขั้นเขียวไหลโทรศัพท์
ก็สิบังคับสิบังคับ
ก็
กะห้าง
ก็เบิ่งแมงเลยเบิ่งแมงเบิ่งแมงศูนย์หกสาม
อืม สิเอาสามตัว
นี่
เออ
แตก
นี่มาเป็นไง
เออ
ศูนย์หกสามตรงๆนี่
ไป
เจ้
หกศูนย์สามตรงๆนี่เป็นไง
ที่
หกศูนย์สามตรงเลย
อืม
อื
เก้าหกเก้ามันตรงๆบ่
ม
ง่ายๆค่ะกันเก้าหกเก้ามีเก้าหกมีหกเก้า
เออ
นี่สิได้บ่สำคัญสิได้บ่ประเทศ
โอ้โอ้
ที่
ประเทศหกเก้าปีเด้
สำคัญที่ซื้อได้บ่เอาฟังคักๆเด้อครับเด้อ
ประเทศหกเก้าปีประเทศหกเก้าปีเด้
อืม
อ่ะเอาภาษาเพิ่น
อืมอื
อืม
วันที่วันที่วันที่สองนี่เกิดเมษาเนี่ย
ม อ
อืม
หกเก้าปีสิได้บ่
ืม
ที่
เออประเทศได้อยู่
โอ้หัวตะลูน้ำขาดปัด
หอยมีแต่ตัวดังอีกตัวบัดนี้
โอ
ประเทศหกเก้าปีเด้
้
อัน
อ๋อ
ห้าสองศูนย์ปล่อยไปก็บ่มีขายแล้วหาหายากแล้ว
เกี่ยงหมดแล้ว อ่า
หาซื้อก็บ่ได้
อืม
หาบ่ได้ก็ลองมาพิจารณาลองนี่ซุ่มนี่ชุดนี้ลองมึง
นี่ละเก้ามาล่างกับเก้าศูนย์นั่นหน้าเก่าท่านละ
แต่ว่า
อ่า
ล่างยังยืนยันคือเก่า
เก้าตัวเดียว
โอ้ล่างยืนยันเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเขามาแล้วหางวดติดสำหรับเลขวิ่งตัวเดียว
อ่า อืม อ
อืมื
ม
รอบนี้เพิ่นให้เก้ามา
อ่า
แต่มีจะเขียนว่าล่าง ตัวเดียววิ่งนะ
ครับ
อ่า
เก้าเป็นบ่
เออเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับเราเท่านั้นที่เรา
โอ้ยฟันล่างเนาะ
เห็นไหมเก้าศูนย์ศูนย์ไหม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืมพ่อเท่านั้นก็ยาก
เออ
มันเป็นหลายตัวนี่
เออ
เออแม่นอยู่มันบ่หลายตัวคือว่า
บ่แม่ตัวมันบ่ไปบอกมัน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 มาสิดอกยังบอกซื้อตัวนี้บ่บอก
เออ
อ่าอ่าอ่า
ซื้อมันทันมา
อืม
มันมันมี
มันมาซื้อมันมาซื้อ
มันมีเรียกมีที่มา
เทีย
มี
ที่ไป
มันมันเทียมันเทียมัน
ที่มามีที่มา
อ่า
สี่คู่เทียสามคู่เห็นหลายมันแบบนี้แหละ
อื
สี่คู่สามคู่
อืม
ม
นี่มันจะออกห้องเก่าเก่าเนี่ยมันนี่มันเก่า
โอ้ทางไหนกันเจ้า
มีสามคู่มันออกศูนย์หกสามบ่
กินบุญเนาะนี่เนาะ
เออ
อ่า
มีสี่คู่ออกหกศูนย์สามบ่มีสามคู่เก่าตัวเก่าเก่าศูนย์หกเก่าตัว
แม่น อืม
อืม
ไอ้เพิ่นมีโชคมีหมาน้ำเด้อรอบนี่
อ่า
โทษทำห่างเนี่ย
อืมโทรศัพท์ห่างเลยต้องการสามตัวแตก
โอ้
โอ้
สองแปดศูนย์ถ้าซื้อสองห้าศูนย์บ่ได้เพิ่นว่า
เออ
อ่า
สมมุติว่าไปหาแผงลอตเตอรี่บ่มี
อืม
มาเก็บลงเมืองสองแปดศูนย์หรือว่าฟุกๆแน่เก้าหกเก้า
เออ
อ่า
อ่า
บ่เคยจะบอกมันจะไม่ว่าไม่สำคัญมาตัวมันติมาตัวนี้ตัวใดมาเนี่ย
เก้าเก้าเพิ่นว่าล่ะ
หืมบ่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 
ตีว่าบ่เอาบ่เอาเก้าเก้า
บ่
อ๋อ
มันบ่ทับกันดอกเราเอาตรงๆได้ทองนะเก้าหกเก้าเลย
ถ้ามาก็คือเก้าหกหกเก้า
เก้าหกเก้าเลยสามตัวเลย
เก้าหกเก้าสามตัวเลย
เออเก้าหกเก้า
สามตัวเลยนะ
อืม
โอ้
เอา
มั่นใจเกี่ยวโทรศัพท์ครับพี่ครับผม
ไอ้ว่า
เออ
โทรศัพท์ อืม
นี่พญาเห็นบ่มันก็จะบอกมันก็ออกกันศูนย์เก้าล่างมันก็หกศูนย์
เออ
อืม
ห้าหกสามบนอันนี้ก็หื
อ ม
กศูนย์สามบนมันบ่น่ะ
เออ
เห็นมึงมึงเก็บแปดบ่เก็บแปดล่างน้ำมันทั้งมันเหรอ
เมื่อเมื่อนี่ร้อยซ้ำนี่บ่มีซ้ำนี่ที่เพิ่ม
เออทำตัวทำเลยนะ
แคนแคน
เก้าล่างมันแต่แล้วแต่
โอ
โอ้
อ่า
เน้นเน้นแต่เก่าลางเก่าลางนะครับพี่ครับผม
ที่ว่า บ่เจ้าได้มานี่ล่างนี่
เก้าลักมาล่างมาล่างเออหาหัวหาหัวหาหัวแล้วเออ
ตลอดเลยบ่ เขาเขาตลอดหกงวดแล้ว ถ้าเก้าแตกนี่เป็นงวดที่หกบ่
อืม
ปาดพี่น้องตัวเดียวผู้ใดมักตัวเดียวเก้าเพิ่นว่า
อืม
อืม
แล้วก็ปักหลักให้ด้วยล่าง
อืม
ตัวคู่เด่นมันมีศูนย์เก่าด้วยนี่ศูนย์เก่าด้วย
อ๋อ
ศูนย์เก่าด้วยแต่ว่าในตัวเรามันขนาดเก้าศูนย์มันเก้าศูนย์มันหลานบ่
เออ
อืม
อืม
อืมเขาคิดว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดที่นี่บ่แปดศูนย์แปดศูนย์นี้
อืม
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 เห็นบ่ก็หายบ่ก็หายมัน
อืม
ก็หายมันก็หายใหญ่ก็หายบ่อันนี้แปดศูนย์มันเอาไปกันก็บ่เป็นเจ็ดกันเลยกันเจ็ดเลยกันเจ็ดอะไรโอ้ยกันมันบ่
เจ็ดเจ็ดมากบ่ล่ะ
ก็มีก็ซ้ำนี่แหละก็บ่ฮู้กันเนาะไม่รู้กันแล้วคือตามสภาพมันแหละ
อ่าชุดต่องวดมีเจ็ดเจ็ดอยู่ ให้มึงเอา
อืม
คือตามสภาพมันมาแต่ไหนนั่นแหละ
อืมต้องติดตาม
อืม
เบิ่งทุกคลิป
ซีนเงี้ยกันในบ้านหกสายออกกันเยอะอืม
เออ
เอาก็ตัวเดียวกันนั่นแหละศูนย์เก้า
อืม
อืม
ก็เพิ่นก็ให้มาต่องวด
เออ
เจ็ดเจ็ด
อ่า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
อ่า
โดนละไม่มันได้ไปตรงนั้น
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
แม่นแต่ต่อหมวดก็มีอยู่แล้ว
อ่า
ฝนตกติดอยู่นี่อาจารย์สบาย
อืม
แม่นติ
ฝนลิ้นพี่น้อง
อืม
อันยกให้เพิ่นจักบาทแน่ซั่นน่ะ
ตอนนี้ดิ
ให้เห็นสิเห็นบ่ล่ะ
เอา
ตอนนี้ดิ
เออ
อืม
อืม
เอาเห็น
เอา
ตอนนี้ห้ามไหม
เออ
อืม
ต้องห้ามก่อน
มาตัวข้ามกัน
อืมเอาพี่น้องเพิ่มเติมเลขเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ครับผมอืม
อ่า เพิ่มเติม
มา มากระสือดิ
อืมลากสัตว์เข้ามาก่อนซั่น
ห้า ห้าสองศูนย์หาไม่ไม่ได้
เออ
ดังไปแล้วหาบ่ได้
อืม
หันมามองตัวนี้
เอาแบบเส้นหาดิ
เออ
อืม หันมามองตัวนี้จักหน่อยพี่น้อง
เสียเส้นหา
อ่า
ไอ้เจ้าหน้าที่เลย
เนาะ
เออได้แล้ว
โอ้กำลังมาตัวนี้
แคปหน้าจอ
เออ
นี่ที่กำลังมาดิค่ะ
มันกำลังมา
คุณไปลากว่าแต่คุณสัตว์
อืม
อืม
ก็เลย
อืม
อืม
สองแปดศูนย์
อืม
อืม
แต่ว่าหัวซักคือตัวนี้บ่เก้าหัวเก้านี่บ่
มันล็อกบ่สำคัญทันละ
โอ
สิล็อก้บ่ตี
อืมล็อกอยู่บ่
เสียรอบ
โอ
มันถือว่าจำนี่จ้า
้
ล็อกหนีให้ล็อกอยู่อยู่ดิ
มันจำได้ อยู่เลยเนาะ
ตี
อืม
ถ้าล็อกอยู่ก็สิถือกระตัว
มันคือ โอ้มันเป็นวันจันทร์ก็หัวเก้านี่บ่สิมา
เออ
เอามันธรรมดามันจำมันมีหกธรรมดามัน
โอ
โอ้วันจันทร์มีหกพี่
ตี
้
น้องเบิ่งไว้ได้อบ่สิมาบ่ของขาดปัด
อืม
เอาฟัง
สุดขาดปัด
อืม
ฟังคักๆครับอยู่ที่ครับผม
อืม
หกกับหนึ่งจะมาจากไหนเอาเอาหก
เออ
อืม
หกกับหนึ่ง
อืม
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 เอายกไม้จังหน่อยยกไม้
เอายก
เออ
จังหน่อย
ยกยกมันเห็นบ่ผู้นี่
ปากกาบ่อัน
เออ
สายตาพ่อสวัย
อืมพี่น้อง
เออสายสายตาบ่
ว่าไหว
อืม
อืม
มั่นคง
เงื้อเงื้องักงักอยู่หันพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ
อืม อ่า
อืม
อืมเอา
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับอยู่ที่
เอาแคปหน้าจอครับ
อืม
ครับผม อืม
เอาเพิ่มเติมเพิ่มเติม
เบิ่งดีๆพี่น้องถ้าหลุดจากพุ่นก็สิมาสองแปดศูนย์
เออ
อ่า
ผู้ใดว่าบ่มักข่อยมักติดเก่า
เออ
มีให้เลือกซ้ำนี่เก้า
ที่สามที่สามตัวตรงเลย
อ๋อ
เออก็คือว่าสาม
สามตัวตรงรถครับอยู่ที่ครับ
อืม
คือที่เพิ่นว่าบ่นเป็นสามตัว
ผม
เดี๋ยวมาฟังเลย
ฮะ
เออยังอีกบาท
ไปที่ปูนปะ
เออ
เออ
หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ยูซีบ้านก่อนมันตายเด้
เอา
หมู่บ้านเมื่อก่อนบอกว่าเลยบอกหกเก้ากับเก้าสองเลยมันขึ้นตายแล้ว
เพิ่นบอกเจ้าส
ผมบอกเลขแล้วตายเลย
เอาบอก
บอกเลยหกเก้ากับเก้าสอง
บอกเจ้านี่บ่
บอกไว้ล่วงหน้า
บอกบอกหน้าบ้านก่อนนี่มันขึ้นตายเพื่อน
อ๋อ
เขียนไปแนวหกเก้าเก้าสอง
คนตายมันเคยพูดตายที่ปูตาย
โอ้
ฮะผู้ใดผู้ใดตายก่อน
บอก ไปให้ปู
โอ้
ว่าว่าเมื่อก่อนบอกเลยหกหกเก้ากับเก้าสองมันขึ้นมันตายมันขึ้นนี่
โอ้บ้านเฮียปู โอ
โอ
อันนี้คนบอ้ก
้
แสดงว่าบอกก่อนตายตัวนี่
บอกกันตายมันบอกเรามันขึ้นมันขึ้นตายมันขึ้นนี่
ปาโท
อันนี้เจ้าไปฟังมาเรือเพิ่นบอกเจ้า
เพิ่นให้
เขาไปไปซ่อนอย่างว่าบอกฟังมันที่มันลูกพี่ก่อนนะ
เออเออเออโอ้ทีมงานทีมงาน
โอ้ทีมงานทีมงานเพิ่น
มันบอกเลขว่านี่ละหกเก้าเก้าสองแต่ว่ามันขึ้นมันตายมันขึ้นนี่
อืม เออเออเออ บอกเลขแล้วมาขึ้นเลยมาตาย
มันตายนอนหลับตาย
อ้าวแสดงว่าก่อนที่ไปนี่สร้างเสียไว้ให้ไปซื้อเลขตัวนี้
เอาเพิ่นแบ่งปัน
บอกว่าคุยกันซื้อ
โอ้
มันก็ตรงกับเป็นเด้อเนาะ
เออตรงกับของเราพอดี
ว่าว่าแต่ว่าแต่ละ
หกเก้าที่เจ้าว่าเนี่ยแต่เก้าสองกับมึงดูพี่น้อง
บ่รู้ว่าถามนั่นแต่ว่ามันตาย
ครับผม
บอกเลขแล้วตายไป
อื
<laughs>
ม
ไปกินเด็กไรว่าเลยตาย
เนี่ยครับผม
ขอให้เฮง
อ่าเฮงๆรวยๆปังๆครับผม